พี่น้องครับถ้าสมมุติว่าเราเกิดมีปัญหาอะไรสักอย่างและต้องการความช่วยเหลือ และมีคนมาบอกกับเราว่าโอเค เขาจะช่วยเหลือเรา แต่พี่น้องครับเรารู้ว่าคนนั้นที่จะช่วยเหลือเราเนี่ย เป็นคนที่ขี้โกหกตลอด พูดอะไรก็ไม่เคยทำตามที่พูดสักครั้งสัญญาไว้อย่างนี้ไปทั่วสัญญาสูงแต่ทำไม่ได้พี่น้องคิดว่าคำพูดของเขาที่จะช่วยเหลือเราเนี่ยเรามั่นใจไหม คิดว่าเขาจะช่วยเราไหม และเราอยากให้เขาช่วยต่อไปไหม น่าจะไม่แน่นอนนะเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดน่าจะโกหก แต่ถ้าในทางกลับกันพี่น้องมีคนแค่พูดความจริงตลอดน่าเชื่อถือตลอดคำพูดของเขาทุกคำไม่ว่าจะพูดอะไรเป็นแค่ความจริงเท่านั้นและเมื่อเขาบอกว่าเขาสามารถช่วยได้พี่น้องอยากให้เขาช่วยไหม เนาะเมื่อเรามีกำลังมีกำลังมีความทุกข์ยากลำบากเรามั่นใจที่อยากให้ให้เขาช่วยแน่นอน เขาน่าจะไม่หลอกเราหรอก เพราะเราเห็นว่าคำพูดของเขาน่าจะเป็นความจริง พี่น้องเช่นกันนะครับกับเรื่องราวที่เราจะศึกษาในคืนนี้ผู้เขียนเขามีความทุกข์ลำบาก แต่เขาขอ พระเจ้าช่วยกู้เขาให้พ้นจากสถานการณ์ที่เขากำลังเจอและเขามั่นใจ และเหตุที่เขามั่นใจก็เพราะว่าพระคำของพระองค์ทุกคำเป็นความจริงนั่นเอง วันนี้เราจะศึกษาในสดุดีต่อไปนะครับในหนึ่งร้อยสิบเก้า หัวข้อพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นความจริงนะครับในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ผมขอพี่มนต์อ่านให้เราฟังนะครับในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ข้าพระองค์ร้องทูลด้วยสุดใจ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงตอบข้าพระองค์เถิด ข้าพระองค์จะรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอด เพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามพระโอวาทของพระองค์ ข้าพระองค์ตื่นขึ้นก่อนรุ่งอรุณทูลขอความช่วยเหลือ ข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ ดวงตาของข้าพระองค์ตื่นอยู่ทุกเวลายามค่ำคืน เพื่อตรึกตรองพระดำรัสของพระองค์ ขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ตามความยุติธรรมของพระองค์
ขอบคุณครับพี่น้องก่อนอื่นเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ พระบิดาเจ้าพระองค์ครับค่ำคืนนี้เรามาสู่พระวจนะคำของพระองค์อีกครั้งหนึ่งขอพระองค์ทรงนำถ้อยคำของพระองค์ที่จะหนุนนำจิตใจของเราให้ก้าวเดินในทางที่พระองค์อยากให้เราดำเนินไป ขอสติปัญญาของพระองค์ให้เรามีความรู้ความเข้าใจพระวจนะของพระองค์เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์ต่อไป พระองค์ครับค่ำคืนนี้ขออวยพรเราด้วยพระวจนะของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เอเมน พี่น้องครับผู้เขียนหรือที่เรารู้กันว่าคือดาวิด เขาได้ร้องทูลต่อพระเจ้าให้ช่วยเหลือและช่วยกู้เขา เพราะเขาเชื่อฟัง หวังใจและภาวนาตรึกตรองถึงพระวจนะของพระองค์เสมอ พี่น้องครับนี่ไม่ได้หมายความว่าเพราะเขาเชื่อฟังพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ก่อนและเมื่อเขาขออะไรพระขออะไรกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจึงตอบและช่วยเหลือเขาในสิ่งนั้นพี่น้องอันนั้นไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะครับแต่นี่แสดงว่า เขามีความมั่นใจ เมื่อเขาเชื่อฟังเมื่อเขาหวังใจและตรึกตรองอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเขาดำเนินชีวิตด้วยใจเชื่อฟังอย่างนั้น นั่นมันจะนำการช่วยเหลือของพระเจ้ามาสู่เขานั่นเอง เพราะเมื่อเขากำลังตรึกตรองและภาวนาในพระวจนะของพระเจ้าด้วยความหวังใจในพระวจนะของพระเจ้า และเชื่อฟังสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอก สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้รอดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆที่เขากำลังเผชิญอยู่นั่นเอง ดังนั้น เมื่อเขากล่าวว่าเขาร้องทูลด้วยสุดใจแล้วพระเจ้าทรงตอบเขา หรือเขาขอพระเจ้าช่วยให้รอดและพระเจ้าช่วยเขา นั่นก็เป็นเพราะเขารักษาพระวจนะของพระองค์หรือเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์อย่างสุดใจนั่นเอง พี่น้องครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับเกี่ยวกับ การตีความหมายแบบคู่ขนาน เพราะส่วนมากกวีฮิบรูจะเป็นคู่ขนานนะครับบรรทัดแรกกับบรรทัดที่สองนะครับจริงๆมันไม่ใช่ บรรทัดแรกความหมายหนึ่งบรรทัดที่สองความหมายหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่มันเป็นความหมายเดียวกัน แค่บรรทัดแรก เกิดขึ้นมาและบรรทัดที่สองขยายความหมายอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความหมายเดียวกัน เช่นเขาร้องต่อพระยาเวห์และพระองค์ตอบเขา ไม่ได้หมายความว่าเขาร้องและ พระองค์ถึงตอบแต่เมื่อเขาร้องทุกครั้งพระองค์ตอบตลอด เป็นความหมายเดียวกันนะครับ เราจึงเห็นว่าคู่ขนานไม่ใช่หนึ่งสองนะครับแต่เป็นความหมายเดียวกัน และเราเห็นในที่นี้นะครับ เช่นเขาร้องต่อพระยาเวห์และพระองค์ตอบเขาเพราะเขาเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระองค์นั่นคือความหมายเดียวกัน ความหมายเดียวกันคือเมื่อเขารักษากฎเกณฑ์ของพระองค์พระองค์ตอบเขาทุกครั้ง หรือพระเจ้าช่วยเขาให้รอดเมื่อเราปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า เป็นอันเดียวกัน แต่หลายคนจะถือว่า ถ้าเขาขอสิ่งที่ไม่ถูกต้องล่ะ พระองค์ตอบเขาไหม เพราะเราเห็นว่าเขาขอพระองค์ตอบพี่น้องแน่นอนพระองค์จะตอบทุกครั้ง แต่พระองค์จะตอบว่าให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่พระองค์ แต่ในที่นี้นะครับอาจจะหมายถึงพระองค์ตอบว่าให้เมื่อเขาขอพระองค์จะตอบว่าให้แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือพระองค์ตอบในสิ่งที่เขาต้องการก็เพราะ เขารักษาหรือเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระองค์ นั่นแสดงว่าเขาไม่ได้ขอตามใจตัวเองแต่เขาขอตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอเราดูในหนึ่งยอห์นบทที่สามนะครับ ขอเราเปิดไปในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สาม ขอคุณโออ่านข้อที่ยี่สิบสองครับ
และเมื่อเราขอสิ่งใด ก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และประพฤติตามชอบพระทัยพระองค์
ขอบคุณครับ และถ้าเราจะเห็นอีกก็มีในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสี่สิบห้าก็คล้ายๆกันนะครับนี่คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเมื่อเราขอสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยหรือจุดประสงค์ของพระองค์พี่น้องพระเจ้าจะตอบเราแน่ ฉะนั้นเมื่อดาวิดเขาอธิษฐานทูลต่อพระเจ้าให้ช่วยเหลือเขา เขาจึงมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบ และพระเจ้าจะช่วยเขาให้รอดพ้นจากสถานการณ์ปัญหาต่างๆที่เขากำลังเผชิญได้แน่นอนเพราะว่าเขาเชื่อฟัง เขาหวังใจเขาตรึกตรองในพระวจนะของพระเจ้าอยู่ตลอด และเมื่อเขาอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับปัญหาต่างๆเขาจะผ่านไปได้แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่เขาทำเขาจึงตรึกตรอง ภาวนาพิจารณาในพระวจนะของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเราเห็นว่าแม้ในยามค่ำคืนเขายังตื่นขึ้นมาเพื่อศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นนะครับเมื่อเขาตรึกตรองแล้วเราเห็นว่าเขารักษาไว้ในใจ ข้าพระองค์รักษาพระวจนะของพระเจ้าเขาบอก คือเขาเชื่อฟังและรักษาไว้ในใจแสดงว่าเขาปฏิบัติตามด้วยนั่นเอง ที่เขาทำอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อเขาอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้านั่นแหละจะนำเขาปลอดภัย สิ่งนั้นแหละเป็นคำตอบของเขาและเป็นความหวังที่ช่วยให้รอดของเขา พี่น้องครับเช่นเดียวกันเมื่อเราดำเนินชีวิตในพระวจนะของพระเจ้าเรามีความหวังอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเราเดินอย่างเชื่อฟังและรักษาไว้ในจิตใจของเราตลอดพี่น้องเรามั่นใจได้เลยว่า พระเจ้าจะเป็นคำตอบที่ช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้แน่ๆความบาป ตัณหาซาตานสิ่งเหล่านั้นพี่น้องไม่สามารถทำอะไรอันตรายอะไรเราได้ ไม่ว่าใครจะพยายามนำเราลงในความบาปมากสักเท่าไหร่จะชวนเราไปสิ่งที่ไม่เหมาะสมจะชวนเราไปดื่มเหล้าจะชวนเราไปเล่นเกเรจะชวนเราไปขโมยของพี่น้องเราจะไม่มีทางลงกับเขาแน่นอนเพราะว่าเรามีพระวจนะของพระเจ้าในจิตใจของเรา และมันจะนำเราแค่ตามทางของพระเจ้าเท่านั้น หรือแม้ว่าพี่น้องเรากำลังเผชิญกับวิกฤตปัญหาอุปสรรคต่างๆความทุกข์ยากต่างๆในชีวิตและเมื่อเราแค่เดินตามทางพระวจนะของพระเจ้าเชื่อฟัง หวังใจในพระวจนะของพระเจ้าอย่างนั้นพี่น้องครับพระองค์จะนำเราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเมื่อเราร้องทูลต่อพระเจ้า ในขณะที่เรากำลังเชื่อฟัง ในขณะที่เรากำลังตามทางพระองค์ขอให้เรามั่นใจได้เลยว่าพระองค์จะตอบ และช่วยให้เรารอดพ้นแน่นอน พี่น้องครับแต่ปัญหาคือตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราหวังใจที่จะให้พระวจนะของพระเจ้าช่วยเราไหม เรารักษาและเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าไหม เรากำลังตรึกตรองและภาวนาอยู่ในพระวจนะไหมทุกวันนี้ เรากำลังเฝ้าเดียวหรือเปล่า พี่น้อง เฝ้าเดียวไม่ใช่แค่อ่านและเช็คลิสต์ให้มันจบนะครับแต่เราต้องตรึกตรองมันด้วยพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องเรากำลังทำหรือเปล่า ส่วนมากพี่น้องเราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้า เราไม่ค่อยตรึกตรองหรือว่าดูว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรในสิ่งที่เรากำลังอ่าน หรือแม้กระทั่งพี่น้องเราไม่เคยย้อนกลับไปฟังคำเทศนาที่บันทึกไว้เลย ทุกอาทิตย์ทุกพุธมีใครเคยย้อนฟังบ้างไหมอาจจะมีนะครับแต่หลายครั้งเราไม่ค่อยย้อนฟัง เราไม่ค่อยตรึกตรองในคำเทศนาที่กำลังสอนอยู่ จริงๆถ้าถามว่าอาทิตย์ที่แล้วสอนอะไรเราจะตอบไม่ได้ หรือถามว่าเรากำลังเฝ้าเดียวเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราจะตอบไม่ได้ หลายคนจะตอบได้สิ หนึ่งพงศกษัตริย์พี่น้องผมไม่ได้ถามว่าอ่านเล่มไหนอ่านข้อไหนนะแต่ถามว่ากำลังอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร พี่น้องเราตอบไม่ได้ เพราะเราไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ตรึกตรองว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร คำเทศนาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เรื่องอะไรอ๋อลูการู้เลยเล่มลูกาเรื่องอะไร บทที่ห้านี่แหละ มีมีเลื้อน แล้วมันเป็นเรื่องอะไร พี่น้องเราตอบไม่ได้ เป็นพระเยซูใช้ซีมาหรือเปล่าเนาะไม่ใช่ไม่ใช่ซีมารักษาโรคเรื้อนนะ แต่ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร ฉากนี้เกี่ยวกับอะไรหรือข่าวข่าวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรใครเป็นลูกใคร ดี เอ็น เอ เป็น ดี เอ็น เอ ไหนแม่น้ำท่าจีนอยู่ตรงไหนใช่ไหมอยู่ในอำเภอบางเลนอยู่จังหวัดอะไรเรารู้หมดแหละไม่ได้ฝังไม่ได้ลอยน้ำฝังอาจจะไปขายให้คนอื่นพี่น้องเรารู้หมดว่ามันเป็นข่าวอะไร ใช่ไหมหรือใครจุดน้ำมัน เผาภรรยาตัวเองแล้วมีแทงซ้ำแล้วก็โดดลงไปในคลองนะพี่น้องเรารู้หมดข่าวไหนเป็นข่าวไหนเป็นฉากๆเราตอบได้ทั้งหมดนั่นเป็นเพราะอะไรครับเราตรึกตรองอยู่ตลอดเวลา การ์ตูนหนังสือนิยายเราอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วหนังเราดูแล้วดูอีกตื่นมาแล้วก็ดูหนังเก่าอีกเพราะพี่น้องเราทำแบบนี้ตลอด เราตั้งใจดูตรึกตรองแต่ละฉากแต่ละตอนเพื่อให้เราเข้าใจตลอดเราจึงรู้ว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องอะไรบ้าง แต่สำหรับพระวจนะของพระเจ้า พี่น้องเราไม่เคยทำอย่างนี้สักครั้งหนึ่ง เราไม่เคยหวังใจในพระวจนะของพระเจ้าที่จะตรึกตรองแล้วหรือใคร่ครวญ อย่างนั้นสม่ำเสมอเลยสักครั้งหนึ่ง พี่น้องครับและเมื่อเราไม่ได้หวังใจที่จะเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าที่สามารถช่วยเราให้รอดพ้นจากอุปสรรคที่เราเจอได้ ทำไมเราจึงอยากขอพระเจ้าช่วยเรา ทางทางที่เราไม่ได้เดินอยู่ในทางปลอดภัยเลยสักครั้งหนึ่ง เราไม่ได้รักษาสิ่งที่จะช่วยเราให้พ้นอุปอุปสรรคไว้ในใจเลยสักครั้งหนึ่ง ทำไมเราถือว่าพระเจ้าต้องตอบสิ่งที่เราขอด้วย ทางทางที่เรา พึ่งพาและตรึกตรองสิ่งของโลกตลอด เราไม่เคยอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าไม่เคยตรึกตรองทางที่มันเป็นทางปลอดภัยทำไมขอพระองค์ช่วย พี่น้องเป็นไปไม่ได้ที่พระเจ้าจะช่วยเราเพราะเราไม่ให้พระเจ้าช่วยเอง เราแค่ตามทางของโลก ฉะนั้นเราควรให้โลกช่วยเรา แต่รู้ไหมพี่น้องโลกจะไม่ช่วยเราเลย ทำไมเราถึงหวังใจและตรึกตรองสิ่งของโลกตลอด ทำไมเราถือว่ามันจะช่วยเราให้รอดได้ ทำไมเราถือว่า ลูกของนางนิ่มจะช่วยเรารอดเนาะมันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง พระวจนะเท่านั้น และในข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ยิ่งกว่านั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้การร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อช่วยให้ดาวิดรอดนั้น เขาขอพระเจ้าช่วยตามความรักความเมตตาและความยุติธรรมของพระองค์ เขาหวังว่าพระเจ้าจะเมตตาที่จะสดับฟังคำอธิษฐานของเขา และหวังว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเขาตามที่พระองค์แค่เห็นสมควร พี่น้องครับนี่เป็นลักษณะของคนที่หวังใจในพระวจนะของพระเจ้านี่คือลักษณะของคนที่ตรึกตรองและเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าเพราะเขาเชื่อพระเจ้า เขาเลยให้พระเจ้าช่วยตามแต่พระเจ้าจะเมตตา พี่น้องแต่หลายครั้งเราถือว่าเราหวังใจในพระเจ้าเราเชื่อฟังในพระวจนะของพระเจ้าแต่เราอยากให้พระเจ้าช่วย ตามวิธีของเรา เราอยากให้พระเจ้าช่วยเหลือเราตามเวลาของเราเท่านั้นเราจะบอกว่าก็เราตามทางของพระเจ้าแล้วไงทำไมพระเจ้าไม่ช่วยเราตอนนี้ฉันอ่านพระวจนะตลอดทำไมพระเจ้าไม่ช่วยฉัน เราเดินในพระวจนะของพระเจ้าตลอด มันเฝ้าเดียวทุกวันเนี่ยเห็นไหม แต่ละเล่มแต่ละเล่มของฉันเนี่ยฉันได้รางวัลตลอด ทำไมพระเจ้าไม่ช่วย ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยแบบนี้ พี่น้อง นั่นเป็นคนที่หวังใจในพระวจนะของพระเจ้าจริงๆไหมผมถือว่าไม่ เพราะถ้าเราหวังใจในพระวจนะของพระเจ้าและเชื่อพระองค์จริงๆแล้วเราจะให้พระเจ้าช่วยเราตามความเมตตาของพระองค์ ดังนั้นพี่น้องเมื่อเรามั่นดังนั้นเมื่อเรา ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่า เอาเมื่อมาจากไหนเนี่ย ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ว่าพี่น้องพระเจ้าจะช่วยกู้เรา และเมตตาที่จะฟังเราเมื่อเราทูลขอพระองค์ พี่น้องพระเจ้าจะช่วยเราแน่พระเจ้าจะกู้เราแน่พระเจ้าจะฟังเราและช่วยเราตามพระเมตตาของพระองค์ก็เพราะ เราเชื่อฟังพระองค์ก่อน เราวางใจในพระองค์เราตรึกตรองพระวจนะของพระองค์อย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าทุกครั้งเมื่อเราเจอปัญหา เราจะปลอดภัย เราจะดูข้อต่อไปนะครับในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าผมจะขอออยช่วยอ่านนะครับข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง
ผู้คนชั่วร้ายมาใกล้แล้ว พวกเขาจะห่างจากธรรมบัญญัติของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ แต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ข้าพระองค์ และพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็สัตย์จริง ข้าพระองค์ทราบนาน ทราบนานแล้ว จากพระโอวาทของพระองค์ ว่าพระองค์ทรงตั้งพระโอวาทไว้บน
ขอบคุณครับ พี่น้องในขณะที่ดาวิดกำลังเสาะหาการช่วยเหลือของพระเจ้าจากศัตรูของเขาเขาก็กล่าวว่า ศัตรูที่กำลังคิดร้ายต่อเขาเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว เป็นศัตรูที่มีแต่ความชั่วร้ายและความอาธรรมและความบาป และรากฐานของความชั่วของพวกเขาก็เป็นเพราะเขาห่างไกลจากพระวจนะของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของพวกเขานั่นเอง พี่น้องแต่ถึงแม้ เหล่าศัตรูของดาวิดเข้ามาใกล้แล้วแต่ดาวิดเขาบอกว่าเขารู้สึกปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าพระเจ้าอยู่ใกล้ยิ่งกว่า เพราะพระเจ้าอยู่ใกล้เขาเขาจะได้รับการปลอบประโลมและหนุนใจและช่วยเหลืออย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่เขารู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เขายิ่งกว่าก็เพราะเขาเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเขารักษาพระวจนะของพระเจ้าเขาไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าอยู่ทุกเวลานั่นเอง เขาใกล้พระเจ้าเพราะเขาตามพระวจนะของพระเจ้า ฉะนั้นพระเจ้าช่วยเหลือเขาจากความชั่วของศัตรูแน่นอน เพราะความชั่วนั้นคือสิ่งที่ห่างไกลจากพระวจนะของพระเจ้า และเมื่อเขากำลังอยู่ใกล้พระวจนะของพระเจ้า เขาอยู่ใกล้พระเจ้า เขาจึงไม่ลงในความชั่วของศัตรูแน่นอน พี่น้องเช่นกัน ชีวิตของเราทุกๆวันนี้ เราลองคิดดูเราถูกห้อมล้อมด้วยศัตรู ศัตรูของเราซึ่งเป็นความบาป เป็นสิ่งของโลกเป็นอิทธิพลของสังคมเป็นความบาปของเนื้อหนังหรือแม้กระทั่งซาตานพี่น้องมันอยู่ใกล้เราตลอด ศัตรูเหล่านั้นเป็นศัตรูที่ทำสิ่งตรงข้ามพระวจนะของพระเจ้าทุกอย่าง และตอนนี้อยู่ใกล้เราตลอดเวลา มันพร้อมจะล่อลวงเราให้ลงไปกับมันอยู่ตลอดพี่น้องสังเกตดูสิ ดูชีวิตของเรา สิ่งของโลกพร้อมที่จะดึงให้เราหลงทางอยู่ตลอดแค่เราเปิดทีวีพี่น้องเราเจอแล้วนะ โฆษณาต่างๆล่อลวงให้เราทำตามเนื้อหนัง แต่เดี๋ยวนี้ยิ่งใกล้กว่าพี่น้องเมื่อก่อนแค่ทีวีเนาะเดี๋ยวนี้มีอะไรครับมือถือโอ้โหใกล้เลยใกล้มากด้วยทีวีต้องเดินไปเปิดนะ มือถือนี่แค่จับไปตรงไหนก็เจออ่ะ คืนนี้เราโยนไว้ตรงนี้จับไปนี้เจอแล้วมือถือของเราพี่น้องเห็นไหม มีทุกอย่างในมือถือที่ล่อลวงเรา และหลายครั้งเราหลายครั้งเราเปิดดูพี่น้องเป็นไงครับแพ้ตลอดเป็นไง ไอโฟน สิบสี่ สีเหลืองเมื่อกี้ เรียบร้อย ไม่อยากได้หรอกแต่จริงๆแพ้ไปแล้ว จริงๆนี่คือกระเป๋าเงินสันลิกๆนะ เราลงไปในความบาปชั่วตลอด เราห่างไกลจากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันด้วยกันกับศัตรูของเราตลอดแค่เราเปิดดู พี่น้องกี่ครั้งที่เราถือว่าฉันจะไม่ทำตามตัณหาหรอกฉันจะไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็น แต่พอเราเปิดดูมือถือเท่านั้นพี่น้องเห็นโฆษณาไหม Lazada ขึ้นมาแล้วครับโปรสามสามผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะมาโปรสี่สี่อีกแล้ว พี่น้องแล้วแล้วเมื่อเมื่อเราเปิดดูเป็นไงครับ ลงตลอด เป็นไงชุดเอเธอร์ก็เจอไปแล้วเมื่อวานสี่ตัว เรียบร้อยแต่ผมไม่ลงคนเดียวหรอกผมก็ส่งไปให้ครอบครัวผมซื้อคนละตัวละตัว จริงๆเราซื้อไปแล้วหลายชุดแล้ว แต่แม่เธอไม่พอใจเขาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งไปเจออีกสี่ตัว แพงซะด้วย เห็นไหมพี่น้องเราลงตลอดเราซื้อมาทั้งที่จำเป็นไหมไม่รู้แหละอาจจะใส่ได้ครั้งสองครั้งเดี๋ยวก็โตเนาะ พี่น้องศัตรูของเราซึ่งเป็นความบาปอยู่ใกล้ตลอด ใกล้มากและพร้อมจะทำให้เราอยู่ห่างไกลพระวจนะกับของพระเจ้าด้วยกันกับมันเสมอ มันอยู่ใกล้เราแต่มันไม่ไม่ไม่ห่างไกลพระเจ้าคนเดียวนะมันจะนำเราห่างไกลไปด้วย พี่น้อง แต่ถึงแม้ ศัตรูที่พร้อมจะล่อลวงเราอยู่ใกล้เราแล้วแต่ถึงอย่างนั้นพี่น้องพระเจ้าอยู่ใกล้เรามากกว่า เพราะเมื่อเราตามพระวจนะของพระเจ้าเพราะเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเพราะเราเชื่อฟังและรักษาพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจและดำเนินตามตลอดพี่น้องศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ เพราะมันอยู่ไกลพระวจนะของพระเจ้ามันจึงอยู่ไกลพระเจ้าด้วย แต่เราอยู่ใกล้พระเจ้า พระเจ้าจึงปกป้องเราแน่ พระเจ้าจะหนุนใจเราพระเจ้าจะปลอบประโลมใจเราและช่วยเหลือเราในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกๆวัน แต่ปัญหาคือเราให้พระเจ้าอยู่ใกล้หรือเปล่า เราตรึกตรองไหมครับเราพิจารณาไหมเราอ่านสม่ำเสมอ หรือเรารักษาสิ่งเหล่านั้นคือพระวจนะไว้ในใจเราตลอดไหม หรือเราเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยความจริงใจไหม พี่น้อง เราทำอย่างนี้เพื่อให้พระเจ้าช่วยเราหรือเปล่า เราพยายามให้พระเจ้าช่วยเราหรือเปล่า เราอยากให้พระเจ้าอยู่ใกล้เราด้วยหรือเปล่า หรือเราอยากให้ศัตรูซึ่งเป็นความบาปอยู่ใกล้เรากันแน่ พี่น้องถ้าเราอยากให้พระเจ้าอยู่ใกล้เราเราต้องอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเรากำลังติดสนิทกับพระเจ้า และเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าพี่น้องความบาปชั่วจะทำอะไรเราไม่ได้ เพราะความบาปย่อมติดตามคนที่แค่เพิกเฉยต่อพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น บาปจะติดตามคนอย่างนั้น เห็นไหมครับผมไม่ได้บอกว่าคริสเตียน บาปจะไม่ติดตามคริสเตียนจะแค่ติดตามคนบาปในโลกไม่ใช่พี่น้องบาปจะติดตามคนที่เพิกเฉยต่อพระวจนะของพระเจ้าทุกคน ฉะนั้นเป็นเราก็ได้ แต่ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้าพี่น้องบาปทำอะไรเราไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าศัตรูจะอยู่รอบเรามันจะใกล้เราเท่าไหร่แต่เมื่อเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้อง พระเจ้าอยู่ใกล้เรา พระเจ้าพร้อมจะปลอบโยนและช่วยเหลือเราตลอด และเมื่อเรากำลังเดินในทางนั้นพี่น้องเราไม่ต้องกลัว ศัตรูที่จะมาทำร้ายเราเราไม่ต้องกลัวเพราะพระเจ้าอยู่ใกล้เรามากกว่ามัน พี่น้องถ้าเราดูในสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่ แม้เราจะเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราชทำไมเราไม่กลัวเพราะว่าอะไรครับพระเจ้าอยู่กับเรา ทานพระกรของพระองค์จะปลอบโยนเราพระองค์มีคาถา พระองค์จะนำเราไปทุ่งหญ้าเขียวสดพี่น้องที่เราไม่กลัวเพราะว่าเราไปกับพระเยซูคริสต์เราไปกับพระเจ้า ฉะนั้น แม้ศัตรูจะอยู่ใกล้เราแค่ไหนแต่พระเยซูใกล้กว่า เราจึงไม่กลัว สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยห้าเราเห็นว่าพระวจนะเป็นโคมสำหรับเท้าของเรา ฉะนั้นแม้ความมืดจะอยู่รอบตัวเราเท่าไหร่แต่พระวจนะอยู่ใกล้กว่าแสงไฟอยู่ใกล้กว่าเราจะส่องนำทางเดินเราได้สบายๆเห็นไหมครับ เราไม่ต้องกลัว และถ้าเราดูใน ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่เราอ่านไปเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่าที่ดาวิดรู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้ พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาก็เพราะ พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง ที่เชื่อถือได้นิจนิรันดร์ พี่น้องเช่นกัน ที่เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่ใกล้ เรารู้ว่าพระเจ้าพร้อมช่วยเหลือเราก็เพราะ พระวจนะของพระเจ้าเป็นความสัตย์จริง ถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริงนิรันดร์ เราจึงเชื่อถือได้นั่นเอง ฉะนั้นพี่น้องถ้ามีคนบอกว่าจะช่วยเรา เราเชื่อเขาได้เพราะอะไรครับเพราะคำพูดเขาเป็นความจริงเหมือนที่บอกตั้งแต่ต้นพี่น้องและเรารู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือเราเราขออะไรพระเจ้าพระเจ้าช่วยแน่เพราะเรากำลังเดินในทางเชื่อฟังพระองค์ และเราอยู่ใกล้พระองค์เพราะว่าทุกคำที่พระองค์บอกจริงทั้งหมด เพราะพระวจนะเป็นความจริงเราจึงเชื่อได้ สุดท้ายนี้พี่น้อง เมื่อพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ ดังนั้นเราควรจะมาอยู่ใกล้พระองค์ เพื่อให้พระองค์ช่วยเหลือเราจากศัตรูจากความบาปจากอุปสรรคต่างๆด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า รักษาพระวจนะนี้ไว้ในใจพี่น้องตรึกตรองอย่างสม่ำเสมอ อ่านพิจารณาและพึ่งพาตามความเมตตาของพระเจ้า พี่น้องรับรองพระเจ้าจะนำเราผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้แน่นอน เพราะพระองค์เป็นความจริง และเป็นความจริงที่ อยู่ใกล้เราแล้ว ผมจะปิดด้วยคำอธิษฐานครับ สาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะที่เป็นความจริง ขอบคุณที่พระองค์ มีความปลอดภัยอยู่ในพระวจนะของพระองค์ ขอพระองค์ให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นนำย่างเท้าเราที่จะเดินทุกก้าวด้วยพระคำของพระองค์ พระองค์ครับค่ำคืนนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่เป็นความจริงที่มอบให้กับเรา ขอบคุณที่พระองค์มาอยู่ใกล้ๆเรา เราอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน โอเค